สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการ สอนวิธีการจูนเกียร์เพิ่ม top speed หรือทำให้ต้นมันไวขึ้น ก็แล้วแต่ที่จะทำ โอเค แต่ก่อนที่เราจะมานั่งจูนเกียร์อะไรแบบนี้ได้นะครับ เราต้องไปทำการเซตไฟล์รถก่อนให้สามารถจูนเกียร์ได้ ทำยังไงไปดู อันดับแรกนะครับผมให้เราเข้ามาที่ Content Manager แล้วก็มาเลือกตรงหัวข้อ Content ครับ แล้วก็มุมซ้ายบนหัวข้อ Car เลือกรถที่เราต้องการจะจูนได้เลยนะครับ ว่าเราอยากจะจูนรถคันไหน อันนี้ก็แล้วแต่นี่เดี๋ยววันนี้ผมมาจูนเป็น Ford Ranger ตัวนี้แล้วกัน สีน้ำเงินด้วย ผมชอบสีน้ำเงินคือสีขาวเลยซึ่งรถคันนี้จะยังไม่สามารถจูนเกียร์อะไรได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูก่อนเลยว่ามันยังจูนไม่ได้นะ นี่พอเข้าเกมมาปั๊บเนี่ยคันนี้มันจะยังจูนอะไรไม่ได้เลยเห็นปะ คือเราไม่สามารถปรับแต่งอะไรได้ นอกจากที่เราจะต้องไป จูนใน ไฟล์รถนะครับ ถึงจะทำได้ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ทุกคนสามารถจูนได้ในเกมเลยนะครับ โอเค เมื่อเราเลือกรถได้นะก็กดออกเกมไปก่อน ให้เรามาที่โฟลเดอร์ซ้ายล่างตรงนี้นะครับผม แต่ว่าต้องเลือกรถก่อนนะ ต้องเลือกรถให้ถูกคันนะลิ้นพันไปเลยวะ กดไปที่โฟลเดอร์ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ Data นะครับ แต่ว่าถ้าของใครที่ไม่มีโฟลเดอร์ Data อ่ะผมลบทิ้งก่อน สมมตินี่ไม่มีโฟลเดอร์ Data แต่มีไฟล์ data.acd ให้เรากลับไปที่ Content Manager ครับ แล้วเราก็เห็นคำว่า unpack อยู่ แต่ว่าถ้าของใครเห็นคำว่า pack data ขึ้นอยู่แล้วอะก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ก็คือมันก็จะมีโฟลเดอร์ data มาให้ แต่ถ้าคำว่า pack data เป็นสีเทาแปลว่าไม่มีโฟลเดอร์ data ให้ ให้เราทำการกด unpack data กดไปเลยปั๊บ นี่มันก็จะเด้งโฟลเดอร์มาให้ แต่ทีนี้ก่อนเราจะจูนนะครับ เรากดย้อนกลับไปก่อน ตอนนี้เราอยู่ในโฟลเดอร์ data นะ กลับไปที่ชื่อรถ แล้วก็มาที่ชื่อไฟล์ data.acd ลบทิ้งไปเลย เพราะว่าถ้าเราไม่ลบตัวเนี้ย คือไฟล์ที่มันจะใช้กับรถอะคือจะเป็นไฟล์ที่ใช้ในไฟล์ data.acd นะครับ แต่ว่าถ้าเราทำไว้ในโฟลเดอร์ data แล้วยังไม่แพ็คอะ เล่นได้เหมือนกัน โอเค เพราะงั้นเรากลับมาเรื่องจูนเกียร์ เข้าไปที่โฟลเดอร์ data แล้วทีเนี้ยผมก็จะเอาไฟล์มาให้นะครับผม ซึ่งจะเป็นไฟล์เกียร์ในการจูนนะครับ นี่ไฟล์จูนเกียร์ก็จะมีทั้งหมด 9 ไฟล์นะครับ แต่เราจะลากลงแค่ 8 ไฟล์ ตั้งแต่เกียร์ 1 เกียร์ถึงเกียร์ 6 เฟืองท้าย แล้วก็ระยะปรับอะไรเนี่ย ไฟล์พวกนี้นะครับ เราทำการ Ctrl C หรือกด Copy นะครับ แล้วก็มาวางในโฟลเดอร์ Data ของรถที่เราจะจูนนะครับ วางเลย แล้วเราก็มาที่ไฟล์ Setup นะครับ ให้เรามาที่ไฟล์ Setup อยู่ไหนนี่ ไฟล์ Setup ของตัวรถนะครับ เปิดขึ้นมา แล้วเราก็กลับไปเปิดไฟล์ Setup ของไฟล์ที่ผมส่งให้นะครับ นี่ แล้วก็เลื่อนลงมาเลย มาตรงหัวข้อเกียร์นะครับนี่ เราก็ลากคุมไปให้หมด ยันเฟืองท้ายเลยนะ กด Ctrl C แล้วส่วนคันนี้เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างเหมือนกัน แล้วก็กดบรรทัดล่างนะครับขึ้นบรรทัดใหม่สักทีนึง Ctrl V วาง แล้วถ้าคันไหนที่เขามีไฟล์เกียร์ไม่ใช่ไฟล์เกียร์ มีชื่อเกียร์อยู่ในไฟล์ setup นะก็ลบอันเก่าทิ้งไปเลย โอเค ตอนนี้ผมลากไฟล์ใส่แล้ว แล้วก็ใส่ setup เกียร์แล้วกด Ctrl S นะครับ หรือกดไฟล์ save เอาก็ได้แล้วแต่ใจ โอเค งั้นกดปิด แล้วก็กลับมาที่ Content Manager นะครับ แล้วกดเข้าเกมโหลด โอเค ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะ ไปที่รูปประแจครับ แล้วก็ไปหัวข้อเกียร์ นี่ จากเมื่อกี้ที่จูนเกียร์ไม่ได้ ตอนนี้เราจูนเกียร์กันได้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาไล่ทำการจูน เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น2เฟสแล้วกัน อันแรก เดี๋ยวผมจะจูนเอาต้น เอ้ยไม่ดีกว่า เดี๋ยวอันเนี้ยผมจูนวิ่งปลายก่อน ผมจะจูนเอา top speed ให้ได้มากที่สุดนะครับ เท่าที่แรงม้าของรถจะรับไหว การทำ top speed ของอันเนี้ยเราสามารถวิ่งได้แบบเป็นพันอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย top speed สูงสุดได้ 2,000 แต่ว่าวิ่งจริงอะมันวิ่งไม่ถึงอยู่แล้ว เพราะว่าแรงม้ามันไม่พอ เพราะงั้นเราก็จะเอาให้มันแบบสมเหตุสมผลที่แบบว่า โอเค เข้าเกียร์6ปั๊บ โอเค เกียร์ยังเดินอยู่ แต่ว่าอาจจะเดินช้าลงอะไรเงี้ย แต่ให้ได้ top speed มากที่สุดแล้วกัน งั้นก่อนที่จะเริ่มจูน ผมขอพูดเกี่ยวกับแต่ละบรรทัดก่อนแล้วกัน แต่ละบรรทัดเราน่าเห็นอยู่แล้วว่าเนี่ย first gear ก็คือเกียร์1 2 3 4 5 6 แล้วก็ส่วนตรงนี้คือเฟืองท้ายนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จะปรับจูน ซึ่งเฟืองท้ายก็โอเค ปล่อยระยะให้แบบได้จูนเยอะนะครับ โอเค แต่นี้เดี๋ยวผมจะเอามาแบบสักกลางๆก่อน โอเค ทีนี้ก็ลงมาหน่อยเมื่อกี้ใส่เซิร์ฟเวอร์เลย เกียร์3เข้าเกียร์4โอเค เกียร์4เข้าเกียร์5เกียร์5เข้าเกียร์6ตอนนี้ต้องรอดูแล้วว่าเกียร์ไหนมันจะห้อยไหม มา ซึ่งระยะผมแบบจะให้ห่างแค่แบบเนี่ย ไม่ได้ไกลกันมากอะนะ คือใครจะดูตัวเลข top speed ก็ได้ หรือจะดูอัตราทดเอาก็ได้นะครับ แล้วแต่จะสะดวกเลย มาเกียร์2ยังห้อยอยู่ เกียร์3ก็ห้อยนิดนึง เกียร์4เดินไว เกียร์5เดินช้าลง เกียร์6เดินช้าลง แต่ว่าก็ยังเดิน รถยังเดินอยู่ เมื่อกี้ลืมแล้วผมจูนอะไรไปวะเกียร์5เดินไวเกียร์5เพิ่ม เกียร์6เพิ่มสักนิดนึง ไม่ดีกว่า ผมมาเพิ่มเฟืองท้ายบ้างอ่ะนี่พอเพิ่มเฟืองท้ายอ่ะตัวเลขทุกอย่างอ่ะมันจะมากขึ้น แต่ทีนี้การเพิ่มเฟืองท้ายไปสุด แน่นอนครับเราได้ top speed สูงสุดแต่ว่าอัตราเร่งช่วงต้นมันจะอืด อ่ะเดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าอ่ะพอเราปรับเฟืองท้ายไปขวาสุดนะครับ รถมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวขึ้นช้าไหม นี่เกียร์2ก็ห้อย เกียร์3ดีหน่อยเพราะว่ายังมีการจูนไว้บ้าง เกียร์4ก็ยังเดิน เดี๋ยวเราดูเกียร์6ดีกว่า เนี่ยเกียร์5โอ้โหเกียร์5แทบจะไม่เดินนะดูดิ ขยับทีละนิดทีละหน่อย ดูคันนี้ boost นี่แบบ2บาร์กว่า ดูนะครับอันนี้แค่เกียร์5นะคือแบบ โอ้กว่าจะถึงรอบ5,000ได้ทีนี่คือแบบเกียร์ไม่เดินแล้วเนี่ย เดินช้ามาก ผมยกละพอเหนื่อย <laughs> แล้วถ้ากลับกันผมมาปรับเฟืองท้ายให้เยอะสุดนี่พอเยอะสุดปั๊บตัวเลขน้อยลงละเนี่ยจม341มารอดูกันใหม่ รถมันจะจมไวขึ้นคือช่วงต้นมันจะดีมาก เนี่ยจมละ เห็นไหมครับ ถ้าปรับเฟืองท้าย ไปทางซ้ายของเกมนี้นะของเกมนี้ก่อนปรับเฟืองท้ายมาซ้ายก็คือช่วงต้นน่ะมันจะวิ่งดีแต่ว่า top speed มันจะได้น้อย แต่ถ้าปรับเฟืองท้ายไปทางขวา top speed ได้มาก แต่ช่วงต้นจะอืดและปลายก็อาจจะไม่เดินถ้ามันมากเกินไป หรือใครจะไม่มาปรับเฟืองท้ายตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มานั่งไล่เกียร์เอาเองก็ได้เหมือนกันซึ่งในการจูน top speed นะครับก็ควรไล่เกียร์ไม่ให้แบบเกียร์มันห่างกันเกินไปอ่ะ ดูอัตราทดเอาก็ได้นะว่าอัตราทดมันแบบไม่ให้มันห่างกันเกินไปอ่ะไอ้คำว่าเกินไปนะทีนี้มันไม่สามารถมีค่ากลางได้นะสำหรับผมอ่ะ แต่ถ้ามีทฤษฎีอะไรหรือมีวิธีการอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับแต่อันนี้คือในความเข้าใจของผมเองนะ ย้ำก่อน ในความเข้าใจของผมเองซึ่งสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เองนะครับถ้าอะไรที่ผมพูดไปแล้วงงหรือคอมเมนต์ถามไว้ก็ได้นะคือเราควรจูนเกียร์ไม่ให้มันห่างกันเกินไปเนี่ยอย่างอันนี้ห่างกัน60เกียร์มันก็จะห้อยเอาให้ระยะ top speed มันห่างกันแค่แบบสัก30 ถึง 50น่าจะโอเคกว่านะครับแล้วแต่ละเกียร์นะใครวิ่งได้เท่าไหร่อะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่ว่า top speed รถจะขึ้นไวขึ้นช้าต่อให้เราจูนเกียร์ห้อยอ่ะ แต่ว่าถ้าแรงม้ารถมันเยอะในรอบนั้นอ่ะเกียร์มันก็ยังไปต่อได้เดี๋ยวผมทำเกียร์4แล้วกัน เกียร์4ล่อแม่ง400เลย มาอันนี้ขอเสริมเกี่ยวกับเรื่อง top speed นะครับ เมื่อกี้เราจูนตอนเมื่อกี้เราจูนตอนเกียร์4ใช่ไหมอย่างตอนนี้เกียร์3อ่ะวิ่งจมที่230พอเข้าเกียร์4แล้วเกียร์4ต้องห้อยเพราะผมใส่เป็น400ไป เนี่ยพอเกียร์4ห้อยจะเห็นใช่ไหมครับว่าเมื่อกี้เข็มอะมันตกไปที่รอบ 3,000 แต่ถ้ารถอะมันมีแรงม้าตอนที่รอบ 3,000 ด้วยอะคือมันก็จะขึ้นไวอย่างคันนี้ไหมรอบ 4,000 ไหลขึ้นละ แต่พอ 4,500 ไปอะมันก็จะเริ่มแบบช้าลงช้าลงเฮ้ยแต่ตอนนี้รถมันไหล เนี่ย รถมันก็จะไม่มีแรงม้าไม่มีอะไรละคือแรงม้าปลายมันเริ่มหมดแล้วเนี่ย ซึ่งถ้ารถที่จูนมาแรงๆอ่ะ แรงม้าสูงๆอ่ะตั้งแต่รอบ 3,000 ขึ้นไปอย่างเงี้ย ใส่เกียร์ห้อยได้เลย เพราะรถมันยังวิ่งอยู่ ตอนที่ผมทำรถคลิปอะไรนะ 3,000 แรงม้าหรือ 10,000 แรงม้าผมก็ทำแบบอย่างนี้แหละ เอาแรงม้ารถอะเยอะๆแล้วก็ทดเกียร์ให้เกียร์ห้อยๆไปเลย เวลาใส่เกียร์ปั๊บอะรถมันยังมีกำลังอยู่ แต่ส่วนถ้าใครที่จะทำเอาไว้วิ่ง 104 top speed มันก็ไม่จำเป็นละ เดี๋ยวผมพาไปสนาม 104 แล้วกัน โอเคเรื่อง top speed เราจบไปแค่นี้นะสรุป top speed ให้ก่อน รถต้องมีแรงม้า เกียร์จูนยังไงก็ได้ให้ระยะห่างมันไม่ได้ห่างกันเกินไป หรือถ้าจะให้มันห่างกันเกินไป แรงม้ามันก็ต้องมากกว่าเดิม และรถมันถึงจะวิ่ง แรงม้าต่อรอบนะครับ โอเค แล้ว top speed ก็ประมาณนี้ ใครจะทำวิ่ง1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็แล้วแต่แรงม้าก็ใส่ไปสัก 50,000 ยัดไปเถอะ แต่ทีนี้ถ้าใครใส่แรงม้าเยอะแล้ว ล้ออาจจะไม่ไปด้วยนะ อาจจะหมุนแต่ล้ออาจจะฟรีทิ้งตลอดทางอะไรเงี้ย เพราะงั้นต้องมาจูนเรื่องยางล้อช่วงล่างด้วย โอเค ล้อยางช่วงล่างอะไรเงี้ย เราเข้าไปคลิปอื่น เดี๋ยวคลิปนี้เรามาเรื่องเกียร์ก่อน โอเคมางั้นเรากลับไปที่ การจูนต้นให้ต้นมันวิ่งไวนะครับ แต่ไม่เอา top speed โอเค เดี๋ยวไปที่สนามคลอง5ดีกว่าทุกคน โอเค เมื่อเราเข้ามา แล้วนะครับ ครั้งแรกในการจูน เราควรจูนเกียร์ไปแบบว่าตามความรู้สึกไปก่อน แบบว่าระยะเกียร์1เกียร์2เกียร์3จะเป็นระยะไหนก็แล้วแต่นะครับ แล้วเราก็ลองคำนวณดูว่าระยะ400เมตรอะ เราจะให้มัน top speed เท่าไหร่นะครับ หรือ run แรกอะเราก็จูนไปก่อนแล้วกัน run แรก แล้วเดี๋ยวพอ run 2อะเราก็มาจูนแก้ เฮ้ยขึ้นเยอะไปปะวะ ผมเอาเกียร์ที่ชิดหน่อยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวมาดูเอาว่าเกียร์มันจะจมประมาณไหน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรับเฟืองท้ายเอาได้ โอเค แล้วก็อย่าลืมดูยางนะครับ ถ้าจะมาวิ่งสนาม drag ก็ควรหายาง drag มาใส่รถ โอเค เทอร์โบปรับไว้ด้วย 100% มา อันนี้ผมเปิด bot วิ่งด้วยนะ ไม่บอกเป็นช้าจังวะ <laughs> ตอนนี้เราจมที่260นะครับผมเวลา10วิจุด096นี่4วิจุด096นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปอ้าวกดออกไปกัน มาเมื่อกี้มันพาไปกดออกเกมเฉยเลยไม่ได้ save ด้วยไม่เป็นไรครับ ถ้าเราไม่ได้ save อันนี้ไว้ให้เรากลับมาที่หน้านี้นะครับ setup i ทับ o เนี่ย แล้วก็มาบรรทัดแรกครับเราจะเจอคำว่า run อยู่ก็กด คลิกไปก่อนแล้วกดโหลด แล้วกลับมาที่หัวข้อเกียร์เห็นไหมเกียร์เราจูนไว้แล้ว เมื่อกี้ตอนเราวิ่ง260อ่ะมันจมก่อนจะเข้าเส้นเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะจูนใหม่ เพิ่ม เฟืองท้ายมาหน่อยเอ้ยเพิ่มรถวะ รถดิรถเฟืองท้ายแบบพุงมาเพิ่มเลยเหรอลดเฟืองท้ายมาหน่อย สัก180นะเอ้ย280แล้วลองดูกันว่ามันจะจมไหม โอเคเทอร์โบเหมือนเดิม มาทุกคน เมื่อกี้10วิจุด09เฮ้ยคันนี้มันแรงจังวะดีแม็กเนี่ย ตอนนี้เราลงมาที่ 9.60 นะครับ แล้วเกียร์ยังไม่จมด้วย 9.60 ละเกียร์ยังไม่จมเกียร์ยังไม่จม มาเรากลับมาจูนใหม่ เมื่อกี้เกียร์มันยังไม่จมแปลว่าต้นอะ เรายังพอ ไปได้อยู่นะ อ่ะ ลองมาเท่านี้แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้จำเกียร์เลยว่าเกียร์ที่มันฟาดฟาดเป็นเกียร์อะไรที่มันฟาดกัน ผมลดลงมาเดี๋ยว แล้วผมก็ไล่เกียร์ใหม่ เกียร์2เพิ่มเกียร์3เพิ่ม เพิ่มอีกนิด เกียร์4เกียร์4ก็อันนี้เกียร์5อันนี้เกียร์5ไปหน่อย เกียร์6ไปหน่อยลองดูว่าเป็นยังไง มาทุกคนพร้อมกันแล้วหรือยัง เอ้า เกียร์หนึ่งร่วงเลย ทำเวลาช้ากว่าเดิมนะเกียร์หนึ่งเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> เอา คืออะไรอ่ะ เกียร์หนึ่งเป็นอะไรเมื่อกี้ ออกเกียร์ว่าวเหรอ ไม่รู้ เดี๋ยวลองออกใหม่ก่อนเมื่อกี้อยู่เกียร์หนึ่งตกเฉยเลยไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่ามันมากเกินไป ก็ใหม่ดิ เดี๋ยวผมลองอีกทีก่อน คือเกิดปัญหาแล้ว พร้อมยังไอ้หนุ่มพร้อมยังไอ้หนุ่ม โอ้โหหน้ามันยกไปพักเลยเนี่ยว่ะคันนั้นนะ โอเค ทำเวลาใหม่ 9.3 เอ้ย 9.2 ไม่ถึง 3เวลาลดลงมาเรื่อยๆแล้ว ก็คือการจูนเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ ก็ถ้าวิ่งแบบ402เมตรอะก็คือมันก็จะง่ายหน่อย ก็คือเราจะจูนเน้นต้นให้เน้นให้เกียร์มันชิดไม่ให้เกียร์มันห้อยแค่นั้นพอครับ แล้วก็แต่ว่าต้องดูระยะทางด้วยที่วิ่งนะครับว่า ถ้าสมมุติเราวิ่ง ไป260แล้วมันแบบว่า ไมล์มันตัดแล้วอะแต่คู่แข่งเราอะวิ่งได้270อย่างเงี้ยคือเขาก็แซงเราได้ ก็ประมาณนั้นครับผมก็ดูระยะทางเอาว่ารถเราใช้เล่นแบบไหนนะครับถ้าใช้วิ่งแบบวิ่งทางด่วนอะไรอย่างเงี้ย จะทำต้นให้ไว หรือจะทำปลายให้วิ่งก็แล้วแต่จะสะดวกนะครับแต่การจูนเกียร์ก็คือประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ถ้าผมบ่นหรือพูดอะไรเละเทะเยอะแยะไปก็ขอโทษด้วยนะ อ๋อแล้วก็ถ้ากรณีที่ใครจูนไว้แล้วนะครับก็สามารถมาเซฟได้นะครับ ผมแนะนำให้เซฟที่เป็นชื่อแรกนะ เราจะได้ไปใช้กับแบบอื่นได้แต่ว่าถ้าแบบทับชื่อนี้ผมไม่ชัวร์ว่าใช้ได้ไหมแต่ก็เนี่ย เลือกแท็กอันแรกไว้แล้วก็ตั้งชื่อครับ นี่ last test แล้วก็กดเซฟได้เลย เอาเว้ยชื่อไม่มาเว้ย เอาใหม่ last test กดเซฟนี่ชื่อมาละ แล้วเราก็สามารถมาดูตรงนี้ได้แต่เดี๋ยวตอนนี้ผมมาเปลี่ยนคู่แข่งก่อน โอเค ผมขอแถมหน่อยแล้วกัน อยากวิ่งไว้อยากวิ่งอยากวิ่งมากๆเลย มา วิอย่าแม่งจมก่อน ว่ะแก้เกียร์นิดนึง โอ้ยเยอะไปปะเนี่ย กลัวปลายห้อยว่ะไม่เป็นไรเรามาแข่ง2 ใน 3ไหวเปล่าน้องน้องไหวเปล่า ครับผมชนะ2จบ